มิกครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาร่วมงาน
ครับ
Central Sanrio Character Fair 2023 นะครับก็ดีใจมากได้มาร่วมงานกับตัวละครในวัยเด็กที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กนะครับก็ใครสนใจก็มาซื้อกันได้ครับสินค้ามากมายครับ
อ่า อืม อืม ครับส่วน
อย่างมิกเป็น big fan ตัวไหนพิเศษไหมคะ
ตัวไหนเรามีชื่นชอบอะไรไหมลูกตัวไหน
เอาจริงว่าชอบสุดก็ Hello Kitty นะ
อะไรอ
จริงแล้วเรามาก็เป็นแบทมารู้
อ๋อ
เอ
อย่างเงี้ย
อืม
อ
เออ
ยุคมิกเป็นแบบไหนเป๋าตังปะ
ยุคผมเป็นปากกาแล้วก็มีแบบ
อุ๊ย
หัวไป
เออเป็นหัวเป็นเอ
อ่า
อนั่นแหละก็มีเยอะแล้วพี่สาวก็เป็นพี่สาวชอบคุโรมิมาก
เออ
อืมอืมอืม
อืม
เต็มบ้านเลยครับ
อืมอย่างวันนี้ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับมี paint ผ้ามีถุงผ้าอะไรด้วยอ่ะยังไงบ้างครับ
ครับ น่ารักดีนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออพอมีถุงผ้าจริงๆแล้วช่วงนี้เราก็สนับสนุนการใช้ถุงผ้าเนอะเพราะว่าลดโลกร้อนกันครับแล้วก็เขาให้มีให้ทำเป็นแบบเหมือน printing อ่ะเออ printing ลายลงไปอย่างเงี้ยก็เหมือน
อ่าใช่
customize ของตัวเองผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีแล้วก็ถ้าใครสนใจก็มาร่วมกิจกรรมกับเขาได้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ
มันฮิวใจมันย้อนใจไปถึงวัยเด็กอะไรยังไงบ้างเห็น
จริงเพราะสมัยเราก็คือต้องรอคนหิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอสมัยนี้ก็คือเขา
แบบว่าเออ เออเนาะ
import มาให้เราเลยแล้วก็
อืม
มีให้เลือกเยอะด้วยจริงๆแล้วอ่ะอืมครับดีใจดีใจ
อย่างเมื่อกี้ไปเดินทัวร์มามีเล็งชิ้นไหนเป็นพิเศษปะคะ
เออ
มีเลงผ้าปูที่นอนแบทแบทมารู้อะไรเงี้ย
อ่
อ๋
เออ
า
อ
เห็นละ
เติมเต็มฝันวัยเด็กนี้เหรอ
จริงเติมเต็มฝันวัยเด็กแล้วก็มีแบบผ้าเช็ดตัวเล็กๆคือน่ารักมากก็แบบโอ้โหอันนี้ต้องมีแล้วแหละครับ
เราต้องมีครบเซตเลยป่ะแบบนี้
ก็มีครบเซตเป็นเซตเลยไหมนี่
ก็ต้องแล้วแหละจังหวะเนี้ยเออ
เอออยากไป CF เลยไหมหรือว่ายังไงเลยไหม
เดี๋ยวจะเดินออกไปแล้วก็
วันนี้เลยไหม
CF เลยครับเนี่ยแต่ว่าอยากสั่งกับพี่ก่อนไง
อ๋อ
เอ
เอ
อ๋อ
อ
อนี่เลือกแบทแบทมารูเพราะว่าคิดว่าเรา
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ไป
character เหมือนแบทแบทหรือเปล่า
อ
เอาละ
คิดว่าตัวไหนคือแบบ
ืม
character เราสุด
เออเหมือนกับคล้ายๆเรา
ถ้าเหมือนคิตตี้ก็ไม่น่าจะใช่ละ
เออไม่ใช่
เออ
ปอมปอมแล้วก็มามาคุ
ปอมปอ
เพราะ
ริน
ว่าอะไร
ม
ผมว่ามันน่ารักดีอะดูแบบ
อ๋อตุยตุย
แบบกลมๆอ่ะ
โอ
เออ
อืม้อ่ะให้ฝากหน่อยครับเชิญชวนหน่อยงาน
ฝาก เชิญชวน
ครับผมก็ฝากมาด้วยนะครับผมใครที่ชอบตัวละครของ
นี้ครับที่ไหน
Sanrio นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
Hello Kitty เอยแบทแมนมารุเอยคุโรมิเอยหรือว่าเจ้าไข่ขี้เกียจที่แบบกำลังดังช่วงนี้นะครับใครสนใจก็มาร่วมซื้อกันได้ที่งาน Central Sanrio Character Fair นะครับ2023 ครับผม
อ่ะ
ที่ไหน
ที่อ๋อที่ไหนเฮ้ยที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับชั้นหนึ่งเขามีงานตั้งแต่วันที่5ตุลาคมนี้ถึง18ตุลาคมนี้นะครับใครสนใจมาร่วมงานได้นะครับผมว่าอะไรละ
ที่ ที่ ที่นี่ด้วย อืม
จริง
อ่ะ feedback จบ fan day ของเราไปเนาะเป็นยังไงบ้างครับผมความรู้สึกดีมาก
ครับ ดี feedback ดีมากแฟนคลับที่มาร่วมเขาก็บอกว่าเหมือนเขา เหมือนไปแบบ fulfill ความรู้สึกเขาเพราะว่าเรายังไม่เคยมี fan meet ที่ประเทศไทยเลยเวลาเรามีเราก็เป็นแบบเป็น
อืม
feel fan feel fan ว่ะเป็นคอนเสิร์ตซะมากกว่าอะไรเงี้ยคราวนี้ก็เหมือนเป็น
ครับ
fan meet มีความใกล้ชิดมีความ แล้วก็ เหมือนที่ผมได้พูดไปอ่ะอันนี้เป็นแบบ
อืม
พอปิดห้องนั้นไปอ่ะทุกคนคือคนที่เขารักเรามากอะไรเงี้ย ก็พอมันได้เกิดขึ้นมาจริงๆเราทำให้วันนั้นร้องไห้หนักมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support กันนี่เขาก็มากันเต็มเลยเหมือนกันวันนี้นะครับขอบคุณครับ
อืม อืม
อืม
feel บรรยากาศมันอิ่มมันอะไรขนาดไหนครับ
มันอิ่มมันอิ่มแหละเพราะว่า มันอิ่มด้วยเรากับพี่เอิร์ธผ่านอะไรกันมาตั้งแต่แรกตอนที่แบบผมเล่นเรื่องแรกแล้วมันก็ทำให้เรามีวันนี้มันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากแล้วก็แฟนคลับก็ผ่านด้วยกันมาตั้งแต่แรกนะขอบคุณขอบคุณจริง
อืม อืม
เราได้รับพลังแบบไหนจากแฟนๆตลอด
แฟนคลับแบบส่ง ให้เรา
ทุกผมอ่ะเมื่อก่อนอ่ะผมจะเป็นคนไม่เข้าไปส่อง DM เลยนะแบบ DM ตัวเองเนี่ยคือไม่เคยเข้าไปส่องมา 3-4 ปีแล้วล่าสุดอะได้มีโอกาสกลับเข้าไปส่องเนี่ยมันคือมีแฟนคลับบางคนที่แบบเขาอ่ะจะส่งมาเลยนะว่าวันแรกที่เขาติดตามเราอ่ะคือเหมือนเขาแบบ day 300 กว่า day 600 กว่า day with you อะไรประมาณเนี้ยหลังๆพอแบบเราพอเข้าไปดู DM แล้วเห็นอันเนี้ยวันนั้นแบบมันแอบน้ำตารื้นแล้วก็แบบดีใจที่แบบเขาอยู่กับเรามานานมากหรือว่าจริงๆแล้วทุกคนที่ส่งมาบอกว่าเอ้ย have a happy day นะขอให้วันนี้คุณมีความสุขนะผมว่าแค่นี้มันก็ทำให้เรามีพลังที่จะเดินต่อทำงานในแต่ละวันแล้วไม่ต่อให้วันนั้นผมจะแบบไปฝึกงานมาตั้งแต่6 โมงเช้ากลับมาแล้วมาทำงานต่อมันก็ทำให้ผมรู้สึกดีแล้วก็มีแรงที่จะแบบทำงานต่อครับก็ขอบคุณจริง
อืม
แล้วอย่างเราก็เป็นพลังให้เขาเหมือนกัน
เป็นได้ไหมนะเราถามมาก่อนแต่ว่าผมพยายามทำเต็มที่ผมพยายามแบบตั้งใจทำงานแล้วก็ ตั้งใจ entertain ทุกคนเต็มที่ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับสิ่งที่ผมทำแล้วก็สิ่งที่ผมตั้งใจทำ
แต่เรียกได้ว่าวันนั้นโชว์ของคุณก็คือฮาอยู่เหมือนกันนะ
งั้น เออจัดเต็มเวอร์
โชว์ไหนฮะ
โชว์แบบว่าเลื้อยๆอยู่เอ
เลื้อยเลื้อยเหรอโอเคก็ดีใจทำอะไรแปลกใหม่ไม่ค่อยได้เลื้อยบ้าง
อ
<laughs> เลื้อยแล้วหน่อยเออ
เออ
คิดเองป่ะโชว์นี้คิดเองป่ะคะ
ไม่ค่อยได้เลย
เลือกเองกันหรือเปล่า
เออ
ใช่
เออจริงอ่ะ
ไม่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำ
แบบทำ อืม
ผมไม่ค่อยได้โชว์เซ็กซี่ไม่เหมือนคุณเอิร์ธไงเราอยากจะโชว์เซ็กซี่บ้าง
เราอยากจะเซ็กซี่บ้าง
เออ
ได้ทำเต็มที่แล้วเออครับผม
ให้คะแนน stage นั้นเท่าไหร่คะ
นิด
ให้คะแนน stage นั้น ถ้าเราให้10เราก็จะพูดเขินอยู่นะ
เราต้อง
เออ
แต่ว่า
มั่นใจ
แต่เราต้องมั่นใจ
แต่เราให้ตัวเองแบบเต็มที่แล้ววันนั้นเราแบบทำเต็มที่จริงๆก็ให้ตัวเอง10แหละ
อืม
แต่เราโชว์เซ็กซี่อย่างงี้ทำไมแบบวันนั้นเออเขายังใส่แบบมีลูกมงลูกไม้คุณไม่อยากแบบลองสักครั้งหรอ
เออ
โชว์ซิกแพคนะ
เอ้า
มิ
อาจจะมีก็ได้ใครจะ
อ๋
อ๋
ไปรู้จริงว่าอาจ
อ
อ
จะเร็วๆนี้ก็ได้ผมอาจจะ
หรือว่าตอนนี้ซุ่มซ้อมอยู่หรือเปล่าซุ่มฟิตอยู่
ซุ่ม
ฟิตหุ่นอะไรอยู่ไหมมิกช่วงนี้หรือว่าเรายัง
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
อ้าวอะไรอ่ะ
แล้วก็ซุ่มซ้อมช่วงนี้ก็พยายามแบบว่าออกกำลังกายลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบกลับไปใส่เสื้อผ้าไซส์เก่าของเรา
เออ
เออ
หรืออยากจะแบบเออเราโตแล้วนะอะไรอย่างงี้
เห็นเมื่อวานก็คุณแบบพูดว่าเออคุณมี passion อยากจะกลับไปใส่เสื้อผ้าเก่าๆอะไรอย่างงี้
เออแล้วก็อยากจะแบบลอง เอออะไรอะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวฟิตให้มันมั่นใจเลยก่อนเนาะเอออ่ะมิกอย่างก่อนหน้าเป็นพระจันทร์มันไก่เคยได้รับรางวัลจากแบบสื่อวายเวทีซีรีส์วายแห่งปีนี้เราอะรู้สึกไงบ้างครับ
เออใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ผมถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนจะได้มาประมาณ2รางวัลที่เป็นรางวัลแล้วมีระดับเอเชียอะไรก็อีกอันหนึ่งครับก็
ใช่ไหม อ่าใช่ครับ
มันดีใจนะแล้วก็ ผมว่าทุกคนที่ร่วมทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังพี่ออฟพ่วงกับหรือว่าตัวนักแสดงทุกคนคือเราตั้งใจทำมันเต็มที่จริงๆแล้วบอกเลยว่ามันเป็นซีรีส์ที่ผมแบบ
อืม
ผมให้มันแบบมาพอๆกับ ทุกเรื่องที่ผมเล่นนะเพราะว่า
อืม
คือครั้งเนี้ยเป็นเหมือนเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้การทำงานมาแล้วว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเงี้ยผมแบบ ใส่กับมันลงไปแบบเต็มที่แล้วผลตอบแทนมันก็อย่างที่ทุกคนให้ได้รับรางวัลเนี่ยมันทำให้ผมดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกการตอบรับครับ
อืม อืมอย่างพี่ออฟก็แบบว่าแบบเชิญชื่นชมทั้งตัวเอิร์ธมิกแล้วก็ตัวน้องเจมีไนน์โฟร์
หลังๆเขารับรางวัลเขาก็ส่งข้อความมาเลยว่าแบบ
เออใช่ไหมเออ
เออดีใจแล้วก็แบบ
ยังไงเออ
ขอบคุณอะไรประมาณเนี้ยผมก็ขอบคุณเขามากครับ
อืม อืม
ณวันนี้มิกให้เรื่องนี้เป็นแบบ masterpiece ของเราหรือยัง
เป็นแบบเออ masterpiece ของเราเลยไหมครับ
ผม ให้เป็น masterpiece เพราะว่าผมได้ทำงานและเรียนรู้งานมามากที่สุดแล้วแล้วมันก็เป็นผลงานครั้งล่าสุดของผมเนี้ยน่าจะเป็นแบบ เป็นแบบจะพูดยังไงมันก็เขินๆอยู่นะแต่ว่าผมให้มันน่าจะเป็นผมมี
เออ
potential ในการแสดงสูงสุดแล้วผมได้ทำงานเนี้ยแล้วมัน
เออ
คือก็ถือว่าเป็น masterpiece แหละครับก็ขอบคุณครับ
อืม อย่างเรื่องนี้มันทำให้แบบการ เรื่องการแสดงของเรามันก้าวไปเยอะไปเออพัฒนาขึ้นจากที่หลายคนมองนะครับอย่างไรบ้าง
เป็นเรื่องที่ทำให้ผม
เออ
deep กับทุกเหตุการณ์แล้วแบบผมปู
อืม
background ทุกครั้งที่มีการเวิร์กช็อปเนี้ยมันลงไปลึกมากหรือบางทีมันไม่ได้มีอะไรเลยนั่งรอระหว่างนั่งรอเซตเนี่ยเพลงเข้ามาผมก็แบบปล่อยผมร้องไห้มาอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะเพราะว่าการที่เราดึงดาวไปกับตัวละครนี้ก็ผมว่ามันก็เป็นอีกความสำเร็จหนึ่งในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่แบบพยายามทำมันมาตลอดผมอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งมากเงี้ย
อืม อืม อืม
ผมเรียนสายวิทย์มาความเป็นตรรกะในตัวผมเยอะมากเนี่ยศิลปะมันเป็นอะไรที่ยากแล้วเราต้องปล่อยใจไปกับมันจริงๆครั้งนี้เหมือนเป็นครั้งแรกที่ผมสามารถปล่อยใจกับมันได้เกิน
อืม
80 อะไรเงี้ย
อืม แต่มันพอมันได้รางวัลเรามันภูมิใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจภูมิใจจริงๆครับก็อย่างที่บอกขอบคุณทุกอย่างเลยขอบคุณทุกคนขอบคุณ
อืม
GMMTV ขอบคุณพี่ถาด้วยครับ
เนาะอืม
เรียกได้ว่าเราก้าวข้ามผ่านแบบขีดจำกัดของเราไปเลยปะ
เว้ยผมว่ามันก็กิจการมันก็จะมีเรื่อยๆอะพวกเราก็ยังแบบต้องพัฒนาต่อไปอีกเยอะอะไรเงี้ยเราก็เพิ่งทำงานในตรงนี้ได้ไม่นานมากเองครับ
อืม
แล้วคุณเห็นไหมว่าแบบในโซเชียลเนี่ยแฟนๆก็แบบว่าปี 2021 22 23 ก็มีเอิร์ธมิกมาตลอด 2024 เราจะเห็นเอิร์ธมิกอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs>
<laughs> มาไปถึง24 2024 แล้ว
ก็ อ่า ก็
อ่ะ
เราดูละกันเราดูละกัน
อ่า
ไม่ spoil สักนิด
ครับ
เออแล้ว spoil มีอะไรแบบ
ไม่ชอบ spoil ไง แต่ว่า
เออ
เธอก็รอดูละกันเธอเตง
ไม่พูดทำมือก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะทำมือว่าส่งใจให้นะครับ
เออแต่เขาบอกว่า2023 23ข้าม24คือของคุณจะมีแบบไม่ได้แบบโหกันยาวหลากหลายเลยนะเท่าที่ฟังมา
ฮะ อ๋อ
เออ
ที่พี่แบ็คออฟพูดเหรอ
เอา เขาเริ่มมีแบบเออจะอุบไว้หรือว่ายังไงกลัวคุณ
ก็อาจจะมี หรือไม่มีก็ได้
อ๋อมีหรือไม่มี
ก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เออ
เออให้คิดเอาเอง
เออ
อ่า
เฮ้ยเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ยังไม่บอกอะไรอ่ะโอ้ เออเดี๋ยวหลุด
อ่ะเร็วๆนี้จะไปเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นเห็นบอกจะไป
นะ จะไปญี่ปุ่น
ครับครับเดี๋ยวจะไป
ญี่ปุ่นเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เฟส
แล้วก็มีซุ่มซ้อมเพลงไปแล้วมีการเราคิดโชว์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะโชว์อะไรบ้างครับก็ฝากแฟนๆนะครับผมเจอกันที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้ครับ
อ่ะแล้วเราจะมาโชว์เซ็กซี่ให้คนญี่ปุ่นดูปะ
เฮ้ยแก
เอ้ย
เฮ้ยแก
เออ
ไม่ได้หรอ
เออ
เราอาจจะโชว์เซ็กซี่ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเราทั้งพี่เอิร์ธอ่ะเป็นคนที่ชอบเพลงแนวเพลงคล้ายๆกัน
อืม
ผมว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะได้ เห็นอะไรอีกครั้งหนึ่ง
อย่างเรื่องภาษา เราจะภาษาญี่ปุ่นไหม
ฮะมี
มี
ภาษาญี่ปุ่นภาษา
มีฝึกภาษาอะไร
ภาษา
ญี่ปุ่น
ยัง
ญี่ปุ่นฝึกภาษาไหม
อ๋อ มี
มี
เออ
พยายามจำอยู่เนี่ย
เออที่จริงเราได้เป็นแบบทักทายหรือเป็นประโยคยาวๆอะไรได้ไหมสำหรับเราก็เออนะ
ให้
เออให้
ให้ ให้
เอามาเอามา
มีไปแบบซ้อมมาประโยคเอาตัวรอด
เออ ก็มาเออประโยคแบบ
ซ้อม
เออ
ไปแบบให้หิวข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออบอกรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะอยากได้ยินนิก เออคือยังไม่ได้เป็นอะไรที่ยาวๆแต่ว่า
เออใช่ก็
จะมีไปเรียนหรืออะไรเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องมีไปเรื่อยๆแหละ
มี ผม ก็มีเป็นคำๆเงี้ยแบบว่าถ้าพูดเป็นประโยคก็ยังแบบไม่ค่อยได้เดี๋ยวช่วงนี้ก็ยุ่งๆด้วยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนไปอ่ะเดี๋ยวจะตั้งใจไปนั่งศึกษาประโยคทั้งประโยคเลยฮะ
อืม ยังไม่ได้ อืม อ๋อ
เราจะเน้นอะไรสั่งอาหารหรือวะ
เออ
อ่า
เม
Survival หรืออะไร
สรุปเขียนอยู่ที่มือ
หรืออะไร เออ เหลือ
เออเออ
อืม
<laughs> ก็
แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็เตรียมชมได้เลย
เออ
อืมครับผมเตรียมโชว์เลยนะ
เออ
อืม
ครับ
เออ
เออช่วงนี้เธอทำงานเหนื่อยเยอะมากแล้วเธอก็
ก็มันหนัก
ครับ
ฝึกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฝึกงานตั้งแต่6
เออ
โมงครับเมื่อเช้าก็ไปฝึกมาฮะเออ
ใช่ มันเหนื่อยไหมเธอ
มันเหนื่อย
เหนื่อยไหมก็ต้องพูดตรงๆว่าเหนื่อยแต่เราก็อยากที่จะเรายัง
อืม
เราอยากจะทำงานอะไรเงี้ยเพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดบางทีแบบเราไปฝึกงานหรือเราไปเรียนแบบจริงจังเงี้ยบางที เวลามีงานเข้ามาเงี้ยเราอาจจะไม่สามารถรับได้ถ้าเกิดอันไหนรับได้ผมก็จะรับแล้วต่อให้เหนื่อยแค่ไหนผมก็จะวิ่งมาต่อให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
เออ
เออถ้ามีโอกาสเข้ามาครับก็
เออ
ฝากลูกค้าโทรมาได้นะครับ
มาเออแล้วเธอจัดการ
เออ
ติดต่อมาได้ฮะครับ
เอาจัดการระเบียบชีวิตเธอยังไงอะ
อ๋อก็จริงๆแล้วมันก็จะมีเวลาเป็น schedule แหละว่าฝึกกี่โมงถึงกี่โมงแล้วเราสามารถรับงานได้ถึงกี่โมงกี่โมงอย่างเงี้ยหรือบางทีมันเป็นเวรอย่างเงี้ยเราก็มีอาจจะแบบถ้าสมมติว่าติดจริงๆเราก็อาจจะแบบขอสวิตช์เวรอาจจะไปอยู่เวรดึกหน่อยหรืออาจจะแบบขอไปฝึกวันอื่นอะไรประมาณนี้ครับก็พยายาม
อืม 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 เออ
manage มันให้ดีแล้วก็เพราะยังไงเราก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็คือคนที่ต้องเรียนหนังสือแล้วผมก็พยายามกักเก็บความรู้ให้มันได้มากที่สุดแล้วก็พยายามที่จะควบคู่ไปกับการทำงานอะไรเงี้ย
อืมมันไม่ได้เหนื่อยเกินไปใช่ไหมสำหรับนี้เออ
ใช่
มันไม่ได้เหนื่อยเกินไปเพราะผมว่าคนเราทำได้
มันดูแบบทำงานเยอะ เราเรียน อ๋อ
ผมก็ทำมาตลอดอะไรเงี้
ก็
อืม
ยอืม
แฟนหลายคนเห็นเธอแบบลงไอจีแบบบ่นเหนื่อยบ่นอะไรอย่างงี้
เออโพสต์แบบ
อ๋
เขาก็เป็นห่วงไ
เหนื่อยอะไร
อ
ง
เออ
จริงๆไม่ต้องห่วงอะสบายมากครับผม
เออก็คือยังรับไหวใช่ไหม
สบาย
ยังไหว
สู้
มาก
อยู่
สู้ไหว
ยังรับไหว
เอ้ยจริงๆก็โทรมาอีกได้นะเรื่อยๆเด้อจริงๆเราก็ทำงานได้ตลอดเวลานะ
แต่เธอรับสายไม่นานนะมิก
อันนี้เราทำงานหนักเพื่อเราจะโชว์ศักยภาพให้สปอนเซอร์คลินิกเราเห็นหรือเปล่า
เธอ โอ้โห
สปอนเซอร์หลักที่เราไปขอเขาไว้
ได้เหรอ
ให้เขาเห็นถึงศักยภาพเราหรือเปล่า
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณมิกรับไหม
หรือเปล่าเพราะว่ามิกก็เขาเกริดไม่ให้หรอกว่าถ้าอยากคลินิกเดี๋ยวสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของอนาคตละกันแต่ว่าจะพยายามตั้งใจเรียนให้แบบเก็บความรู้ในช่วงปีสุดท้ายให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของการหลังจากเรียนแล้วผมว่าอีกหน้าที่หนึ่งที่มันจะทำให้เราพัฒนาฝีมือคือเราต้องไป practicing จริงๆอะไรเงี้ยต้องไปคอยรักษาจริงๆอะไรเงี้ย
มันเหลืออีกเยอะไหมมิก
บอกตัวเองยังไงบ้างว่า
บอกตัวเองว่ายังไงเหรอ ออกอากาศได้ปะเนี่ย แต่ก็ไม่
เอาแบบที่ออกได้
จริงๆก็ไม่บอกตัวเองว่ายังไงหรอกเพราะสุดท้ายแล้วผมว่ามันคือผมว่าผมตีว่ามันคือหน้าที่นะ
อ๋อ
มันคือสิ่งที่เราต้องทำ
อืม
เราเป็นนักศึกษาหน้าที่ของเราคือรับผิดชอบการเรียนแล้วเรามี
อืม
career ของเราก็คืองานเราก็ต้องทำหน้าที่งานของเราให้ดีอะไรเงี้ยก็ต้องควบคู่ไปให้ดีที่สุด
ระยะเวลามันเหลืออีกนานไหมเธอ
เรื่องอีกนานไหมเรื่องเรียน
12 เมษาครับ
อ๋อจบ
นี่ไม่ได้นับถอยหลังนะจำเวลาได้เฉยๆใช่ใช่
เออ ก็ไม่น่าจะเกิน ก็ถือว่าเร็วตาม
ก็ ใช่ก็เป็นจริงๆแล้วอ่ะผมมาเหลือแค่ฝึกงานเลยแหละเออไอ
ระบบ อ๋อ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น senior project หรืออะไรอะไรต่างๆที่มันจริงๆต้องทำอะไรเงี้ยคือผมมาทำมาแล้วเหลือแค่ฝึกงานแหละที่แบบเออมันเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะต้องทำงานแล้วปีที่แล้วผมก็เต็มที่ให้กับงานไปแล้วผมว่าปีนี้มันก็คือสิ่งที่เราต้องกลับไปทำให้มันจบ
เออ
อืม
แต่เธอก็เก่งมากเลยนะงาน
เออ งานก็แบบเออ
บันเทิงก็ แน่นเอองานเรียนเธอก็เออ control ได้อยู่
เลิศเรียนด้วย
ผมก็ว่าบอกตัวเองทุกวันเลยครับว่า เยี่ยมแล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้วอ่ะ
พยายามทุกวันเลยฮะ
โอเคเนาะโอเค
โอเค
ครับ
ขอบคุณมิกครับเอาอินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับ